สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Eyes the Horror Game กันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับช่องกัน Channel นะครับ วันนี้ <coughs> ผมจะมาเล่น ด่านโรงพยาบาลกันอีกแล้วนะครับ เล่นบ่อยมากด่านโรงพยาบาลช่วงนี้ด่านคฤหาสน์ช่วงนี้ไม่ค่อยได้แตะนะครับ กับผี ขอแก้มือ รอบนี้ขอแก้มือ ผมขอแก้มือนะครับ แต่รอบนี้ขอยาก <laughs> ขอยากนะ หรือจะฝันร้ายเลยวะเอาฝันร้ายเลยก็ได้นะครับ มาดูกันว่าผมจะผ่านไหมครับ ขอแก้มือนะ ถ้าไม่ผ่านก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วทุกคน ไป ไปกันเลยแล้วกันนะ น่าจะมาเร็ว มาเต็มก่อน โอเคครับ สามสิบถุงใช่ไหม ไปฝั่งนี้ก่อนดีกว่านะครับ แป๊บเดียวก็มาแล้วมั้ง เฮ้ย เร็วจัดจัดทุกคน ยังไม่ทันเก็บถุงเลย อย่าบักมานะ <coughs> อย่าบักมานะครับ ถุง น่าจะยากอะ คราวนี้เราเล่นยากหรือฝันร้ายวะทุกคนจำได้ปะ ผมก็ลืมไป ไปฝั่งนึงไหม ขึ้นยัง มันขึ้นทุกคน ไปยังเฮ้ย ขึ้น เร็ว มันบวกได้เป็นสีอะไรวะแดงบวกแดงแสดงว่า แดงบวกเขียวใช่ไหม แดงบวกเขียวครับ กินน้ำยาก่อน ปึ๊บ แต่เราต้องลงล่างก่อนปะเดี๋ยวค่อยขึ้นบน โอเคน่าจะหมดแล้วแหละ <coughs> ไปล่างก่อนเลยแล้วกัน ทำไมต้องอยู่ชั้นล่างรู้เอ้ย <coughs> ทำไมต้องอยู่ชั้นล่างวะ ไปแล้วเหรอ แดงบวกเขียวใช่ปะ เสียว ล่างล่างมันลงล่างคน กินกิน <coughs> ได้อยู่ได้อยู่ <coughs> กินเก็บถุงแป๊บ เก็บ สิบหก สิบเจ็ด <coughs> ถุงที่สิบแปดเล่มมา สิบแปดครับ อุ้ยสิบแปดแล้วเหรอ เหลือเวลาอีกไม่กี่วิเราต้องขึ้นบนให้ได้คนภารกิจ เร็ว โอเค ถุงที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสิบ ยี่สิบเอ็ดแล้ว เออโอเขียวบุเขียวเลยเหรอ กินไม่ได้ทุกคน ไปไปไป เหลี่ยมเปล่าวะไม่เหลี่ยมหรอก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านับไปด้วยแล้วกัน เร็วโอ้โห ผมจะเก็บทันไหมเนี่ย เหลือห้าถุงเลยนะ ยี่สิบหก เฮ้ย ไม่ครบ โอ้โห <coughs> ไม่ครบซะด้วย เฮ้ย ผ่านโว้ เฮ้ย ผ่านเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ขอผ่านเถอะ เฮ้ย ตกใจ เฮ้ย ผ่านเว้ย วู้ ผ่านเฉยเฮ้ยให้ผ่านเฉยเลยทุกคน คลิปน่าจะมีแค่นี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องกัน Channel สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ บาย